โอเค นะครับ สวัสดีครับ พบกับผม OK Project ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ว่า ไม่ใช่โปรเจกต์สิ ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าออสเตรเลียนะครับ ซึ่งถูก ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ ที่เกิดไฟอัคคีภัยนะครับ ซึ่งเป็นอัคคีภัยระดับโลกนะ ซึ่งเกิดการเผาไหม้ ระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็มีสัตว์ ต่างๆมากมาย บน พื้นป่าของเขตออสเตรเลีย ได้สูญเสียประมาณ 5,000 กว่า ล้านล้านตัว ซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ นะครับผม โอเค ตอนนี้เดี๋ยวตามผมมา ผมจะให้ดูพื้นป่าเขตออสเตรเลีย นะครับ ว้าว ทุกคนมองไปรอบๆนะฮะดูมองไปรอบๆ เราจะเห็นการเผาไหม้อยู่นะครับ ไม่มากก็น้อยดู เขตป่าออสเตรเลียของเรา นะครับ ตอนนี้ผมอยู่นี้ก็เป็นพื้นที่ของ ที่สูงนะครับ ไม่ใช่ที่ราบนะครับ มองไปรอบๆ เห็นแต่เนินและภูเขา เห็นไหมฮะ โอเค แล้วก็บนฝั่งนู้นจะเห็นต้นไม้ลางๆ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของออสเตรเลียของเราก็ได้สกัดไว้ได้ ยังมีต้นไม้หลงเหลืออยู่นะครับ ไหม้ไม่หมด ก็ไฟได้ถูก อัคคีภัยได้ถูกเผาไหม้นะครับ ไปประมาณ 2,000 กว่าล้านไร่นะฮะ เขตป่าออสเตรเลีย ซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของโลกเลยก็ว่าได้ นะครับ เรามองไปรอบๆ ตอนนี้ก็ยังเห็นควัน นะครับ หมอกควันจางๆ แล้วก็เห็นบางจุดมีการเผาไหม้อยู่ นะครับผม ตอนนี้ ผมก็มาอยู่ตรงนี้ ผมก็รู้สึกว่า บรรยากาศ โอ้ยตากล้องใจเย็นใจเย็นโอเค ตอนนี้ผมก็รู้สึกบรรยากาศก็เริ่มคงที่นะครับ ไม่ค่อยร้อน เหมือนตอนที่ ผมมาคราวที่แล้วนะครับผมมาคราวที่แล้วผมไม่ได้พก กล้อง GoPro ก็เลยไม่สามารถอัดได้นะครับ ผมมาสำรวจคราวที่แล้ว วันนี้ผมก็เลยจะมาสำรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงของผืนป่าออสเตรเลีย นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ผมก็เหยียบบนก้อนหินของหินแกรนิต ซึ่งหินแกรนิตนี้เป็นหินของ และถ้าสังกะสี นะครับผม เขาไว้ทำสังกะสีที่ ต่างๆมากมายเอาไว้แปลเป็นหลังคาบ้านบ้าง เอาไว้แปลเป็น มากมายไก่กองนะที่เราเห็นเป็นสแตนเลสต่างๆนะครับผม ตอนนี้ก็มี นกนางนวลนะฮะซึ่ง มาสำรวจดูพื้นที่นะนี่นกนางนวลได้ยินเสียงไหมนกนางนวลของเรา นะครับผมปกติอยู่ฝั่งทะเลแต่วันนี้เขามาสร้าง เพราะว่าเขาน่าจะดีใจ ในการสงบของอัคคีภัยในครั้งนี้นะครับเห็นไหม ตัวละสองตัวนี่แหละครับผม โอเค ถึงมาออสเตรเลียของเรา ดูจากซากตอไม้นะครับคือเผาแบบรุนแรงนะเดี๋ยวเขาค่อยมานะครับ ตอนนี้ก็หญ้าก็ นี่ครับหญ้าที่ตายจากการเผาไหม้นะครับผม โอเค หญ้าที่ตายจากการเผาไหม้ นะครับ ว้าว ซึ่งเป็นการสูญเสียที่ครั้งยิ่งใหญ่ของโลกเลยก็ว่าได้ นะครับผม ดูนะครับท่านผู้ชม ทุกคนดู นี่คือการล่องลอยของการเผาไหม้ของอัคคีภัยในครั้งนี้ นะครับผม ซึ่งเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามัน น่ากลัวน่ากลัวมาก นะครับผมดีนะครับที่ผืนป่าออสเตรเลียไม่มีคนอยู่อาศัยถ้ามีคนอยู่อาศัยน่าจะเกิด นะครับการสูญเสีย ของมนุษย์ เพื่อนๆเรานะฮะ ตอนนี้ มองไปรอบๆฝั่งนู้นนะครับ ก็ มีชาวออสเตรเลียไปปลูก นะครับต้นข้าวโพดปลูกทดแทน ผืนป่าที่กำลังเผาไหม้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้เดือน จะเข้าสู่เดือนพฤษภานะครับจะสิ้นเดือนเมษาเข้าสู่พฤษภา แล้วก็พายุฝนก็กำลังจะมานะครับภายในอีกไม่ช้านะครับ ผมว่าทุกอย่างก็คงจะสมดุลนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าเดินไปไหนมาไหนนะครับอย่าข้ามจังหวัดนะครับเพราะว่า ผม ไวรัสโควิดน่ากลัวกว่านะครับผม วันนี้ผมไม่ใส่หน้ากากเพราะว่าไม่ใช่อะไรครับเพราะผมมาผืนป่านี้ผมอยากสูบบรรยากาศ ไร้ร่องรอยของไวรัสโควิด นะครับแต่ถ้าคุณไปในเมืองแน่นอนคุณต้องพกหน้ากาก นะครับผม และอีกอย่างหนึ่ง 4 ทุ่มห้ามออกจากบ้านนะครับ นี่เป็นการเคอร์ฟิวห้ามออกจากบ้าน ถ้าคุณออกจากบ้านและโดนเจ้าหน้าที่จับได้นะครับ แน่นอนครับ 40,000 บาทคุกอีก2 ปีนะครับผมโดนมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่เกือบโดนนะครับเพราะว่าผมยังไม่เลยเวลา4 ทุ่มนะครับแต่เกือบเลยเวลาเขาก็เลยตักเตือนไว้ก่อนนะครับผมก็เลยรอดไป นะครับผมโอเค ว้าวดู บรรยากาศรอบๆมันช่าง หดไล่เพื่อนๆ ว้าว โอเคเดี๋ยวตามผมมา โอเคทุกคนเพื่อนๆตามผมมาดู นะครับ ตอนนี้ อันนี้คือตอของไม้ตะเคียน นี่ครับไม้ตะเคียนที่ มีอายุประมาณ 200-300 ปีนะครับ ซึ่งจบสิ้นโดยการเกิดอัคคีภัยในครั้งนี้เพียงพริบตาเดียวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับว่างเปล่าและโล่งโจ้ง นะครับดูตอไม้นะครับผม มาเข้ามาใกล้ๆครับตากล้องดูแต่ละตอไม้นะครับ โอเคดูฝั่งนู้นนะครับหลายตอแล้วโอ้โห โอเค โอเคนะครับผม โอ้ตากล้องถือกันนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ มีผู้คนจำนวนหนึ่งก็มาเลี้ยงอูฐนะฮะได้ยินเสียงไหมครับกล้องเกล้งกล้องเกล้งในกล้องลองส่องดูเห็นไหม ฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่เราไม่เห็นนะได้ยินแต่เสียงพอหลังคาสีขาวๆนี่ครับ มีชาวออสเตรเลียนะครับเลี้ยงอูฐอยู่นะ มาสำรวจพื้นที่ป่า ไม่น่าเชื่อว่า ไม่มีอาหารไม่มีอะไรอูฐยังอยู่ได้นะครับ ซึ่งอูฐเป็นสัตว์ที่ทนมากๆทนต่อความร้อนมากๆนะครับ เห็นตรงหลังเขาใช่ไหมที่สองหนกนะคือการเก็บน้ำนะและอาหารที่สำรอง ในการ จะดำรงชีวิตอยู่นะครับอูฐนะนี่คือ อูฐที่เป็นสัตว์ที่แบบสุดยอดมากๆนะที่เขาใช้ในการยานพาหนะนะครับแทนรถแทน มอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ในฝั่งออสเตรเลียนะครับ ถ้าเราไปเราก็จะเห็นได้ทั่วไปนะครับ ตอนนี้ผมน่าจะคาดว่า ป่าออสเตรเลียของเรา น่าจะ สักพักหนึ่งเลยครับน่าจะฟื้นฟูกลับมาอุดมสมบูรณ์นะครับผมน่าจะ เดาได้ว่าประมาณสัก 50-100 ปี นะครับต้นไม้แต่ละต้นดูสิครับ มันใหญ่ขนาดไหนนะครับคือหายไปในพริบตาเดียว แม่เจ้าไม่น่าเชื่อนะครับ ทุกคน ว้าว โอเค เฮ้ย โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคือดูผมต่อ ตอนนี้ผมกำลังเห็น มะม่วงออสเตรเลียนะครับนี่เห็นไหม ต้นสีเขียวๆเห็นไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยโอเค ตอนนี้ผมจะดูต้นไม้นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่คือต้นไม้มะม่วง นะครับของออสเตรเลียนี่เป็นพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งมีอายุประมาณ350ปี ย้ำอีกครั้งนะครับ350ปีผมไม่ได้ตลกวันนี้ผมไม่ได้มาล้อเล่นกับทุกคนนะอันนี้สาระเลยครับ นะครับ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้ที่มีอายุรอดมาได้ อยากรู้ไหมครับ เพราะนี่ ตรงนี้เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับเป็นหน่วยต่างๆซึ่งพวกเขาได้มาสร้างไว้เป็นจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ และเป็นจุดกระจายกำลังพลและไปดับเพลิงต่างๆ นะครับที่กำลังมอดและตอนนี้ที่ผมอยู่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเพราะว่าพวกเขากำลังย้ายจุดไปสกัดที่อื่น ซึ่ง ไฟได้ลุกไหม้บางจุดนะครับบางจุดเฉพาะบางจุด และก็ได้ควบคุมได้นะครับแต่บางจุดก็ยังเผาไหม้อยู่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ถนนของรถดับเพลิงของ ที่ผมมาเมื่อกี้นะครับของ หน่วยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพยาบาลกู้ภัยนักดับเพลิงมาจอดตรงนี้แล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์มาจอดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้รู้สึกถึงความเย็นนะครับเพราะว่ามองดูไปข้างบนนี่ครับผม ตอนนี้ก็ เพราะว่า ปลายเดือนเมษาแล้วก็ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับลมพายุนะครับ จะมานะครับพายุฝน ก็จะตกภายในอีกไม่ช้านะครับ ซึ่งเราเดาได้ว่าเห็นไหมดอกอ่อนๆของนี่ อันนี้คือ มะขามนิวสตรอง นะครับซึ่ง หายากเหมือนกันนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้พิทักษ์ไว้นะครับเพื่อเป็นการให้ร่มเย็นและให้ผลผลิตนะครับผม สามารถกินได้ อร่อย รสชาติมันเปรี้ยวๆ โอเค กินผลมันได้นะครับ ขมคอ โอเค เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ มะม่วงออสเตรเลียนะครับ ซึ่งมีอายุก็ยาวนานเหมือนกันแหละท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยว เราจะหาต้น เอาลูกนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะแย่ลงไปนะ เลย หนึ่งสองสามเอ้ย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  โอ้โห หล่นลงมาโดนคอผมนะ เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งนะ เอ้ย เอ้ยแม่เป็นไงเป็นไง นะครับ ซึ่งผมเนี่ยคือตอนเด็กๆเนี่ยเอ้ย ซึ่งผมเนี่ยตอนเด็กๆนะครับ คือตอนเด็กๆชอบเที่ยวป่าแล้วชอบเก็บผลไม้เวลาพายุลงมาผมจะมีความว่องไวในการเก็บพวกนี้นะฮะเห็นไหมเก็บได้ โอ้โหดูท่านผู้ชมฟัง เสียงข้างในเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ดูว่ามันมีอะไรบ้าง เนี่ยฟังเสียงฟัง ฮะเห็นไหมแปลกดีไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพิสูจน์ดูว่า โอเค ว่ามันมีอะไร นี่ข้างในของมันสภาพข้างในของมันนะครับผม ว้าว อันนี้เปลือกนี่ก็คือเราสามารถเอาไปทอดกินได้นะเพราะว่าเปลือก มันหาไม่ง่ายอ่ะคือ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับได้ดูคลิปนี้ถ้าอยากให้ผมเอากลับไปก็รีบๆคอมเมนต์รีบๆแชร์กันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ทุกคนเลยนะครับผม นะ รสชาติมัน ทั้งเปรี้ยวหวานฮะเปรี้ยวหวานโอ้โหสุดยอดยอด โคตรอร่อย น่าจะไม่พอ ต้องเอาอีกลูก คือต้นไม้ต้นนี้เนี่ยที่ผมไปสอบถามนะครับ คือเขาไม่ได้ขึ้นตามฤดูฝนนะครับคือประมาณ50 ปีจะออกผลรอบหนึ่งและรอบนี้ที่มันพิเศษที่ผมมาเยือนก็คือรอบที่50นะครับ50 ปีเขาจะขึ้นรอบหนึ่ง50 ปีเขาจะขึ้นรอบหนึ่งมันพิเศษตรงนี้ที่ผมมาวันนี้ผมเพื่อที่จะมากินนะครับ มากินผลเขาแล้วผมก็ได้กินเรียบร้อยแล้วรสชาติมัน เปรี้ยวหวานนะครับกรอบๆเนื้อก็โอเคมากเลยแหละ เดี๋ยวตามผมมาเลย โอเค ตอนนี้ลองดูเข้าไปบนชั้นล่างฮะบนนะ ลงข้างล่าง เราจะเห็นนะฮะต้นกล้วยซึ่ง รอดมาได้ครับเพราะกล้วยนี่คือทุกฤดูกาลเขาจะขึ้นได้ไวมากๆต้นกล้วยนะครับมีน้ำเก็บอยู่ในตัวถ้าฝนตกรอบหนึ่ง ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับแพร่ นะครับ โอเค ว้าว โอเคนะครับ โอเคครับผมโอเค แล้วผมจะพูดทำไมสำนักโอเคนะครับ โอเคตอนนี้ วันนี้ผมก็ ขอพอเพียงเท่านี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ วันนี้ผมก็ได้ให้ความรู้กับพวกคุณไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคุณชอบอะไร แบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากให้ผมไปไหนอยากให้ผมทำอะไรอยากให้ผมรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมจะรอพวกคุณอยู่นะ1ไลค์1แชร์นะครับ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ยอดวิวนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค